คือเร็วคือเร็ว ว้า น่ะน่ะน่ะสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมช่องตูมบูมชาแนลนะครับเนาะ เหนียวก็มาสัมไม้เก่า ใส่ไว้สองสามหลังนี่นะครับเห็นโน่นมันอยู่ นี่คือว่าบุครับ ทางก็หลายโผทางหนูก็ได้ เสียงหยังล่ะพี่น้อง โอ้ยังไงเนี่ย มันสิไปย่างบ่หนู มาที่ก้นปันนี่
Oh no!
บรรยากาศช่วงเช้าก็บรรยากาศดีๆครับผม เหี่ยวเขามาหาดักจนฟ้อนบ่พี่น้อง ไม่ใช่ มิดแท้ คือเดี๋ยวพี่น้องคือเร็วคือเร็ว ว้า น่ะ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  น่ะ เฮ้ยเป็นไหนล่ะพี่น้องเป็นไหน เอาอยู่ครับอยู่ เห็นไหมครับเห็นบ่เห็นบ่ อีท่านรักจริงๆครับ ขออนุญาตปลดนะครับเด้อ ครับ ครับตัวไม่ใช่ปันเลยครับ
Oh no!
น้อยๆครับเก็บไปค้างไว้ก่อนครับ สุดยอดครับผม สุดยอดครับ ตัวไม่ใช่ปันเลยครับ ครับ มื้อนี้ เราก็มายามช่วงซ้อมเนาะ เก็บไปเตรียมหนึ่งครับผม เดี๋ยวมือหนามือใน ผมที่มาอัน ยามให้เบิ่งไหมนะครับเด้อ มื้อนี้ขอ ขอขอบคุณนะครับทางพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ